สวัสดีจ้า จะมารีวิวควายน้องแก้วให้ชมนะคะ มาแล้วค่ะ โอ้ คาราบาวมาแล้ว คาราบาว คืออ้วนแท้ ท้องเบ่งแท้ คือท้องเบ่งแท้นี่ หึ ป้ามาเลี้ยงควายบ่ มาแต่เลี้ยงควายบ่อันนี้ ฮะ ป้าแต่เลี้ยงควาย แต่ตัวนั้นชื่อหยังตัวนั้น
ตัวใด
พฤษภาบ่ตัวนี้
เออ อีพฤษภา
ตัวน้อยค่ะ พฤษภาบ่ ตัวนี้ดิ
อีหยังนะ พ่อ อีหยังนะ ตัวใหญ่
ตัวนี้ชื่อหยังตัวนี้
ตัวนี้ชื่อหยังพ่อ มันการ์ตูน
การ์ตูน การ์ตูนบ่ตัวนี้
ปูนอีจูน
ใส่
ปูนอีจูน
อีจูนบ่ ใส่ ใส่ บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่น
จูน
เข้าคอกแล้วผู้ใด ผู้ใด
อันนี้ลูกอีน้อย
เข้าคอกแล้ว
นี่แสน อีจูน อีจูน คุณ
ใส่
เออ อันนี้การ์ตูน อันนี้จูน
โอ้ การ์ตูน จูน
อันนี้ตุลา
วะ
จ๊ะเอ๋
ใส่ตุลา
นี่คุณ
โอ้ ไปกินหญ้านะพุ่นล่ะ กินหญ้าในรถแล้วผู้ใด กินหญ้าในรถแล้วผู้ใด ผู้ใด ผู้ใด
มีคนไปอยู่บ่
ไป
ไล่มาเข้าคอกนะ
ไล่เข้าคอกดู
ไล่
ไล่ไปกินในคอก
กินในคอกว่าซั่น เอาไปกินในคอกว่าซั่น กินในคอกว่าซั่น
มีคนไปอยู่ คนใดๆ อยู่บ่ บ่มีจักดอกที่แล้ววะ
บ่มี
มีมันเข้าคอกไหม
เข้าคอก เข้าคอก เข้าคอก
กินในคอก เออ ไล่มันเข้าไปกินในคอก
อันนี้บ่บักจุนหั่น อันนี้มันหยังตัวนี้
ให้มันกินน้ำก่อนลูก
กินน้ำก่อน ให้บักจุนกินน้ำก่อน จุนกินน้ำก่อน หั่นบ่ได้กินซ้ำเลย
ตาแดงก็บ่ได้
บ่ได้
ไปกลางเว็นมันบ่ค่อยได้ดอก เที่ยวข้างเฮือนหั่นแหละ
หลายให้ได้
ก็ทางหลัง อันโคกดอกแคมันสิแก่เบิด
คือเขียวแท้หญ้า โอ้ คำบางใหญ่พุ้นนะ คำบางใหญ่พุ้นเด้ คำบางใหญ่แล้วกินพุ้นเด้ ควายปากใหญ่กินหญ้าเก่ง มันก็จะอ้วนๆ ประมาณนี้ จักหน่อยมันละแก่แล้วนี่
กินไหม
ให้มันโป่งใหม่เลย เกี่ยวให้มันโป่งใหม่เลย
ไม่
เอาป้อนใส่ปากดูฮะ กินอยู่บ่
ยังบ่กิน
ฮะ อันเดียวกินแล้วเดี๋ยว ว้า กินเนี่ย เห็นแล้ว ปุ้ย ว่ะ อุ้ย ดับ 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 อย่างเมามันเลยเห็นไหม
ลูกมันก็มีเด้อ
เออ เออ หญ้าอ่อนขนาดเลย กินอย่างเมามันเลย โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว ถืกใจแล้ว มาเฮือนกินหญ้า ไปตลาดกินหญ้าเขียวคือกัน หญ้าอ่อนคือกัน มาเฮือนก็ได้กินหญ้า ท้องสวดเลยแบบนี้ ท้องเบ่งอ่องร่องละ ควายน้องแก้มนี่
นี่มัน
หืม กินบ่
อ่ะ เอาไว้ เอาลงมาเลย
พุ่นละ พุ่นละ ว้า มันกินขนาดแท้นี่ กินขนาดแท้ ฮะ น้องแก้ม บางคนละตัวท่ออย่างนี้ ควายพะตัวห้าวอย่างนี้ เห็นไหม เอามันกินเยอะ
เมื่อกี้นี่กิน
ดิ กินอยู่อะ
เฮ้ย มันก็กิน
เออ กินผัก เมามันแล้วมันไม่กิน
เมามัน
กินอย่างเมามันเลย
อย่างเพื่อนเจ้านี่เป๊ะเสีย
โอ้ย มันแซ่บนะ ไม่อ่อนนะ อันนี้รถไปขนหญ้ามาให้ควาย ใส่ซาเล้งมาเลยหญ้าเต็มหนึ่ง ผู้ทางกินเลยบัดนี้ ในคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า